เย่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 ถึงสวนสัตว์แล้ว ปิดเทอมแล้วชายก็มาเที่ยวสวนสัตว์นะทุกคน พอดีว่าเห็นเขามีโครงการให้อาหารสัตว์ด้วยตัวเองชายก็ก็เลยสมัครแล้วก็นั่งรถมากับรถทัศนศึกษาของโรงเรียนเพื่อมาให้สวนสัตว์ที่สวนสัตว์นี้น่ะชายเกิลนะชายเกิลว่าชายเกิลจะให้อาหาร เจ้าคาปิบาร่าเจ้าคาปิบาร่าหรือว่าเจ้า สล็อตเห็นมีปูแฟชมีอะไรงี้ด้วย มีใครเคยไปให้บ้างแล้วนะชายก็อยากไปให้บ้างมากเลยนะใครเคยไปให้อาหารเจ้าตัวพวกนั้นมาบ้างแล้วคอมเมนต์บอกชายก็หน่อยสิว่ามันเป็นแบบว่ายังไงบ้างดีหรือเปล่าความรู้สึกดีไหมที่ได้ไปให้ด้วยตัวเองอะให้กับมือตัวเองเลยเพราะปกตินะชายก็จะเห็นแต่แบบพี่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เป็นคนให้ คราวนี้จากที่สมัครโครงการนี้ชายเกิลก็เลยรู้สึกว่าชายก็จะต้องอัดวิดีโอเก็บไว้เพราะว่าเป็นครั้งแรกครั้งเดียวที่ชายก็จะได้ให้อาหารสัตว์ด้วยตัวเอง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่สวนสัตว์นี้จะมีสัตว์อะไรที่จะให้เราไปให้อาหารน่ะ งั้น ชายก็ว่า ชายก็รถจะหล่อๆไม่ไหวแล้วโอ้แต่ว่า บันนี่ก็สมัครมาเหมือนกันดินา นั่งมาคันเดียวกันด้วยอย่าบอกนะว่า บันนี่หลับอยู่ในรถเพราะบันนี่นั่งแถวหลังสุด เฮ้อฉันก็ว่าบันนี่ต้องหลับอยู่ในรถแน่ๆเลย เออตื่นหรือยังตื่นหรือยังฉันก็นั่งหน้าสุดก็เลยแบบมองเห็นทางมาตลอดก็เลยแบบไม่ได้หลับน่ะ เอ๊ะ หลับอยู่หรือเปล่าตื่นได้แล้วถึงสวนสัตว์แล้วบันนี่ตื่นหรือยังมาถึงก็นานแล้วนะ
โอ้ถอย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 นิดนึง
อ๋อ
ตื่นก็ได้ ให้ตายเถอะชายเกิลเธอนี่ ตลอดเลยเชีย
ก็เรามาถึงกันตั้งนานแล้วนี่นา
แต่วันนี้ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่นะ
โอ้ทำไมล่ะเราจะมาให้อาหารสัตว์กันไม่ใช่หรอ
แต่บันนี่ง่วงนอนอยู่นะ
ก็มันถึงตั้งนานแล้วคนอื่นเขาลงไปให้อาหารสัตว์กันหมดแล้วโครงการให้อาหารสัตว์ที่เราสมัครกันมาน่ะ
โอ้รีบไปเลยถ้างั้น
ใช่ใช่ใช่นี่เธอคิดไว้ว่าเธออยากให้อาหารสัตว์อะไรเหรอ
อ่าบันนี่อยากให้ยีราฟน่ะ
เธออยากให้ยีราฟเหรอส่วนฉัน
แต่ว่าบันนี่เอื้อมไม่ถึงนะเออต้องป้อนอ่ะเออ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 
โอ้จริงด้วยยีราฟคอยาวโอ้แต่ว่า
ยีราฟคอยาวมากตูตัวมันก็เป็นแบบสีเหลืองเหลืองแดงแดงส้มส้มๆใช่ไหมแล้วมันก็คอยาวบันนี่ชอบมากเลยมันเป็นสัตว์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้เลยนะในโลกใบนี้นะอีกทั้งม้าลายอูม้าลายก็เป็นม้าที่มีขาวลายสลับดำหรือดำสลับลายขาวนะบันนี่เกิดมาบันนี่ยังไม่เข้าใจเลยว่าตกลงขาวลายดำหรือดำลายขาวเนี่ยมันคือม้าลาย
เอ่อแต่ว่าดำลายขาวหรือขาวลายดำมันก็สลับสีเหมือนกันนี่นา
แต่ว่ามันงงไงมันขาวลายดำหรือดำลายขาวก็ไม่รู้น่ะ
อ่าทุกคนคิดว่าขาวลายดำหรือดำลายขาวอะม้าลายน่ะ
อืม ไม่รู้สิ
ฮ โอเค
ยิ่งคิดยิ่งปวดหัวน่ะซื้อน้ำดื่มกินดีกว่าน้ำดื่มยี่ห้อซูกินแล้วจะสู้สู้ซ่าเออปาตังก้าปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้านะนะ
เออ อ่ะใช่เลยมันเป็น
น้ำดื่มยี่ห้อซูไปไหนละโอ้ลงถังขยะพอดีเลย
แล้วลงถังขยะไปแล้วนะวันนี้
เราไม่ต้องได้กินกันหรอกวันนี้นะ
<laughs>
น้ำดื่มยี่ห้อซู
เพราะว่าเรามาสวนสัตว์ก็ต้องกินน้ำดื่มยี่ห้อสู
ถูกต้อง กินมอนสเตอร์เอเนจีดีกว่า
โอ้
จึ๊กจึ๊กกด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 ง่า
โอ้ เธอหยอดไปกี่บาทเนี่ย
รวย อร่อยมากเลยแฮะใช้ก็จะกินไหมนะ
เอาฉันกินสักสามกระป๋องที่เหลือ
เครื่องดื่มชูกำลังห้ามดื่มเกินวันละสองกระป๋องนะ
โอ้แต่ที่เธอกินไปเมื่อกี้เป็นสิบแล้วนะ
กินเผื่ออาทิตย์หน้าเลยนะ
เอาได้ได้เหรอโอเคถ้าอาทิตย์หน้ามีเจ็ดวันงั้นเธอก็จะกินได้ สิบสี่กระป๋องอะสิ
ฉันว่าไปทัวร์สวนสัตว์กันดีกว่าชายเกิลพูดเยอะและ
โอเคโอเค
โว้วนั่นมันทะเล
เออ
เออไม่เอาดีกว่าเรามาดูสวนสัตว์
เออเราไม่ได้จะดูทะเลสักหน่อย
โอ้นี่คือสิงโต African lion โอ
อ่ะใช่เลย
้ พื้นที่นี่มาจากโอ้โหนี่แอฟริกานะโอ้ส่วนใหญ่อายุจะอยู่ได้ประมาณยี่สิบปีแน่โอ้ว้าว
โอ้ มันมาจากทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าน่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่ไง
โอ้นี่ไงนี่อายุจะอยู่ได้สิบถึงสิบสี่ปีนะโอ้ประชากรมีทั้งหมด สองหมื่น ตัวแน่น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่สองร้อยกิโล ว้าวความสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนแน่สุดยอดไปเลยนะ
เอ๊ะฉันว่าเราต้องไปดูแล้วนี่เขาจะให้เราให้อาหารสิงโตหรือเปล่าเธอกล้าให้ไหมถ้าต้องให้สิงโตน่ะ
ไม่เอาหรอก
<laughs>
โอ้นั่นมันยี ยีโลยียีโตยี ตรงนี้มัน สิงโตนี่มันคอกยีราฟโอ้ ยีราฟคอยาวแต่ว่ายีราฟแปลกๆให้ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าชายเกิลไปเร็ว
เออ ฉันว่าเราต้องไปดูข้างหน้านะ
โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแมวคอยาว
เอ๊ะมันไม่ใช่ยีราฟอืม
โอ้นี่มันแมวคอยาวนี้อ๋อรู้แล้วมันคืออะไรคือ meerkat นี่เอง
เออ
meerkat คอยาว
อะคนละกรงน่ะ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแฮะ มันคือสัตว์อะไรหน้าตาขี้เละขี้เหร่ดูสิขอบตาก็คล้ำดำสงสัยนอนน้อยนะโอ้โอ้มันเดินเข้ามาหาแล้วยื่นคอมาด้วยอ้า
เออเออ เอ้ยเออเอาเอาเออเธอโดนฉกเหรอ
มันมีงูด้วยเหรอชายเกิลตรงนี้น่ะ
เออไม่มีงูนะมีแต่เออเออแต่หน้าตามันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ
แต่ไม่ได้งงไม่ได้โดนอะไรนะเมื่อตะกี้นะอ่านั่นไงอีกแล้วอ่ามันขย้ำแล้วขย้ำแล้วโอ
เอ้ยเอ้ย เอ้อ
นี่มันแมวคอยาว <laughs> นั่นคือตัวอะไรเนี่ย
เออนั่นน่ะสิฉันโดนมันขยำโดนเหยียบโดนเหยียบ
โอ้โอ้กระทืบใหญ่เลยดูสิกระทืบใหญ่เลย อ่าชายเกิลพอฟื้นมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะ
เออ โอ้นั่นน่ะสิฉันว่าไอโครงการให้อาหารสัตว์มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนฉันไม่เข้าใจเลยสักครั้งน่ะ
ฉันก็ว่ามันต้องผิดพลาดแน่เลยนะให้อาหารสัตว์คือเราให้มันหรือมันให้เรานะ
เออฉันดูแล้วมันน่าจะเป็นว่า
เราเอาอาหารไปให้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราเอาตัวเรามาให้มันกิน
อ่าอืม
ชายเกิลเธอดูโปรชัวร์ดีๆสิ
อ่ะเดี๋ยวฉันขอดูโบรชัวร์แป๊บหนึ่ง เอ้า
เธอเป็นตัวหันดูอะไรเธอตกใจน่ะ
เออ ฉัน อ่านหมายเหตุข้างล่างแล้วมันเป็นตัว้เล็กๆเล็กๆแบบว่าปกติแล้วที่แบบเออเออ
โอ โอ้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 ชายก็เธอเหยียบเท้าฉันน่ะ
โอ้อะไร โอ
ฉันไม่ได้ตกใจไปตามเธอนั้นเธอเหยียบเท้านิดนึงแคบนะขยับไปนิดนึงได้ไหมน่ะ
้ คือ เอาถอยสุดแล้วเนี่ย
เออมานี่ถอยด้วย
โอเค
โอ้โอ้สูดอากาศ
เอ้ย ใช่ฉันตกใจว่าไอ้ตัวเล็กๆมันบอกว่าเป็นโครงการที่ให้เรามาเป็นอาหารสัตว์
โอ้
ไม่ใช่เรามาให้อาหารสัตว์นะโอ้
โอ้วิ่งใหญ่เลย
โอ้มันมาต่อคิวกินเราแล้
โอ้ ใจก็เธอกระเด็น
ว
อ่าต่อต่อไปตาบันนี่เหรอไม่น่าใช่นะ
ต่อคิวกันขนาดเออ
อ่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใจก็เธออยู่ไหนน่ะ
เออฉันไม่อยู่แล้วฉันโดนดีดออกไปข้างนอกกรง
โอ้โอ้ โอ้นี่นี่กระโดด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 ขึ้นโอ้ตาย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 กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นอึบจุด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 
โอ้
โอ้ยอึบ
ไม่น่าเลย
อึบ อึบโอ้
โครงการเพื่อการโฆษณาเท่านั้นของจริงเราโดนหลอก
โอ้ รอด รอดท่านี้ก็รอดแล้ว <laughs> ไปไหนกันน่ะ
เออ
โชคดีนะที่ที่หลุดมาได้
เอ้ย
โอ้โอ้มันหลุดจากสวนสัตว์ไปหมดแล้วนะ
โอ้ยโอ้โอ้ตายเธอโดนดีดออกมาข้างนอก เอ๊ะว่าแต่มันเอ้าบันนี่เธอยังอยู่ข้างในนี่เอ้าเธอรอดปลอดภัย
รอดรอดรอดฉันก็เข้ามาเข้ามาเร็ว
เอาแล้วทำไมฉันต้องเข้าไปข้างในด้วยน่ะ
อ่ามันไม่มีอยู่ในกรงแล้วชายเกิลฉันว่าเราอยู่ในกรงน่าจะปลอดภัยนะรอบนี้บอกมันกระโดดออกไปนอกกรงหมดแล้วนะ
โอ้
เออ
โอ้จริงด้วยโอเคโอเค
โอ้นั่นไงมันไปอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วชายเกิล
โอ้เปลี่ยน
โชคดีนะที่เรามาอยู่ในกรงเนี่ย
โอ้ เปลี่ยนบทบาทกัน
<laughs> เอาเป็นว่ามันมาชมเราเราไม่ได้ชมมัน
<laughs> จริงด้วยวันนี้ที่เรามาสวนสัตว์คือเรามาให้มันชมเรา อู้
โอ้มีตัวหนึ่ง
เออแบบ เอ
นะ
อมันกระโดดเข้ามาแล้ว
ทำไงเดีย ทำไงเดีย
อ่า รถคันนี้ขับได้ไหม
รู้แล้วรู้แล้วทำไงดีกัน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 ห้องกันห้อง
โอ้โอ้
โอเค
โอ้โอ้
กันกันแม่เข้า
โอ้เข้าด้วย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 อย่าเพิ่งปิดสิ
กัน โอเคปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง
เอา โอ้ฉันเข้าทางนี้ได้
อ่าเข้าได้เหรอ
เออ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในกรงแทนนะสำน้ำหน้าอยู่ข้างนอก
<laughs> สมน้ำหน้า
โอ้มันหัวเขกมันหัวเขก
เออ <laughs> ทำอะไรไม่ได้
เข้าไม่ได้สำน้ำหน้ากระหัวเจาะ
หรอก เอออย่าเอ้ยเอา
อ้าว
ให้ตายเถอะทำไม ยังไง
เอาชายเกิลไปเลย เอาไปเลย
เออฉันรับบทเป็นอาหาร
ส่วนบันนี่ ไปละกันเนี่ยหนีก่อน
เอ้าบันนี่มันหนีออกไปด้วยแล้วเหมือนกัน
โอ้ดีเลยถ้างั้นชายเกิลอ้ายแล้วมันมาโผล่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนนะชายเกิลอ้า
เอา เออ
ชายเกิลทำไมมันโผล่ได้น่ะ
เออไม่รู้สินะตอนนี้ฉันกำลังทำท่าปั่นจักรยานอยู่ด้วยนะเธอรู้สิ
เออชายเกิลเธอปั่นจักรยานแข็งแรงเลยนะ ถือว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายไปในตัว นี่เรามาเที่ยวสวนสัตว์จริงหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมาสร้างภาระอะไรสักอย่างชายเกิล
<laughs> นั่นน่ะสิ
แล้วมันเดินเพ่นพ่านไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้น่ะ
มันออกไปข้างนอกกันหมดแล้วตอนนี้กลายเป็นเราอยู่ในกรงแทนของจริง
เออดีมากเวดี้กูด โอ้มันออกไปเที่ยวเล่นกันข้างนอกใช่ก็ดูสิมันวิ่งเล่นใหญ่เลยนะ
เออ
มีตัวหนึ่งที่ยังอยู่ในกรงชายเกิลจะปั่นจักรยานเล่นเลยเหรอ
เออฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะผอม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะออกกำลังกายในสวนสัตว์ไปเลย
เออเป็นความคิดที่ดี
เอ่อชายเกิลเธอปั่นจักรยานนานเกินไปแล้วนะ
เออฉันก็อยากจะลุกหรอกพอดีว่าตะคริวกินน่ะตะคริวกินตัวแต่ไม่กินขาตัวขยับไม่ได้
วันนี้ก็อยากจะลุกเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้รู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนมีตัวอะไรมาจ้องมองเธออยู่นี่ก็เลยไม่กล้าลุกนะ
อ๋อ
มันสังเกตการดูว่าเธอ ชี้แง่แก่แล้วจริงหรือเปล่านะ
<laughs> ฉันว่ามันคงสงสัยน่ะเห็นขาฉันขยับอยู่
บันนี่ก็สงสัยเหมือนกันขยับได้ยังไงเนี่ยชายเกิลฉันว่าเธอ เธอน่าจะ ไม่ได้สลบจริงและนั่นไงเช็คและเช็คและเช็คเช็คโอ้เช็คเช็คเช็ค
เย้ย โอ้โอ โอ้ยตายเถอะ
เช็ค เออขอขอขอโทษนะชายเกิลวันนี้ไม่ไม่อยากอยู่ด้วยแล้ววันนี้ขออนุญาตคลานนะ
เธอจะไปไหนอะรอฉันด้วยสิฉันฉันตะคริวกินนะฉันขยับไม่ได้
กระเถิบกระเถิบ กระเถิบ กระเถิบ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 โอ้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 กระเถิบกระเถิบ
เออเออบัดนี้
หืม
เขาบอกเอ้ยโดนเช็คเหมือนกัน
ให้ตายเถอะเจ้าตัวนี้ฉันก็เอามันออกไป ช่วยด้วยทุกค
ช่วยด้ว
น
ย